สวัสดีเพื่อนเพื่อนวันนี้ มีมะนาวดูสิ ภาษาอังกฤษเรียกว่า lemon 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 ภาษาไทยเรียกว่ามะละกอ chili พริก น้ำมัน grass
ภาษาไทยคืออะไรอะคะ ตะ
ตะขาบ
ตะไคร้
ตะไคร้
นี่
นี่ สับปะรด นั่นไง ปาเวมาลาไป
เอาแล้วตอนขึ้นขึ้นไปยังไงอะตอนลงก็ต้องลงให้ได้สิ ช้าๆ
สูง
<laughs> นี่คือขนุนที่พวกเรา ไม่ทันกับแมงนะคะ อะไรอะคะ
ต้นกระบองเพชรค่ะ
นี่กระบองเพชร
เพื่อนๆวันนี้แม่ซี่จะมาช่วยแม่ปลูกพริกเนี่ยแม่ปลูกแล้วนะ แต่ว่าแม่จะกำลังตักดินอยู่ นี่ไง กำลังตักดินใส่ถุง
ไม่ใช่เอาใส่ถุงให้เต็มเลยนะ
โอเคค่ะ นี่ไงดินดำเลย น่าจะเต็มแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนๆ ต่อไปก็เอา เอามันมา
เนี่ยค่ะต้นพริกอยู่ใน
นี่ค่ะ
ลูกทำได้ไหมจะต้องอันเล็กๆนะเดี๋ยวมามีช่วย
นี่คือ
ที่ก็เอาดิน
นี่นะคะเพื่อนเพื่อน แม่ นี่นะคะเพื่อนเพื่อนเอาดินใส่
นิดนึงเดี๋ยวมันไม่แต่งให้เดี๋ยวมันจะทับกับต้นพริก เอามือหยิบแบบนี้ดีกว่า พอแล้วพอแล้วอันนี้ โอเค อันนี้ได้แล้ว
หนูขอ ลองใส่ถุงให้ได้ไหมคะ
ได้ไหมลองทำเองดูก่อน อันนั้นผิดด้านไหมที่ลองดู
ได้อยู่
ใช่ อ่าเห็นไหมทำได้ ใช้ช้อนของแม่ๆเป็นประโยชน์ใช่ไหม
แต่ว่า
เมซี่เมซี่หล่นวุ้นเส้นแน่เลยสิ วันนี้เราจะปลูกพริกกันเสร็จหรือเปล่านะทำแบบ
ใช่อ่ะคนแก่ด้วย
<laughs> ทำกันจนแก่เลยใช่ไหม โอเค ยังไงเพื่อนๆก็ ไปทำกันที่บ้านได้ใช่ไหม
ใช่
ก่อนอื่นก็เอาเม็ดพริกมา โรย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 อุ้ยเต็มเลย แล้วก็มันก็จะงอกเอง
แต่ว่าเราต้องหาถุงด้วยนะ ไปใส่
พอต้นพริกงอกสักสองสามใบแล้วก็เอาดินใส่ถุงแล้วก็แยกมันออกมาใช่ไหม
ใช่ เหมือนอีกอันอ่ะ
แล้วพริก พริกเผ็ดไหมอะ
เผ็ดค่ะ
เผ็ดเหรอคะ พริกภาษาอังกฤษเรียกอะไรแล้วนะ โอเค ถ้างั้นไม่ได้ไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เมซี่รู้ไหมอันนั้นต้นอะไร
ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้คือ
ต้นอะไรรู้เปล่าเพื่อนๆ
เพื่อนๆ ใครรู้บ้างต้นอะไร ช่วยตอบเมซี่มาด้วยนะคะ
ขยับได้